สวัสดีค่ะวันนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่จะมา รีวิวพัสดุที่เตรียมส่งวันพรุ่งนี้นะ มีทั้งหมด3พัสดุ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นพัสดุที่ มี1พัสดุที่ตีกลับเนาะก็เราห่อให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนซองให้ใหม่ คือสติกเกอร์ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะก็มาดูที่ชื่อเราคืนมืดแล้วนะ ก็แบบไม่ค่อยเห็น แล้วก็ชื่อฟิล์ม หวังว่าคงจะไม่ตีกลับมาใหม่นะ เพราะว่าคือการเสียตังค์รอบที่2ของเราแล้ว ก็คือพัสดุแน่นมาก ต่อไปเป็นพัสดุเงินทั้งสองพัสดุ คือเราสั่งของไว้ ก็เลยต้องส่งเงินให้เขา ชื่อผู้ส่งนั่นคือชื่อเรานะ ชื่อผู้รับคุณอิฟตินา ถ้าเราอ่านไม่ผิดนะ คือนามสกุลอ่านยากเลย กูอ่านผิดก็เลยไม่อ่านให้ฟัง แล้วก็นี่เป็นพัสดุเงินเหมือนกัน จะไม่ขอบอกจำนวนเงินนะ ก็ชื่อเรา แล้วก็คุณสีทองใจตรง ถ้าพูดเร็วไปหรือ เบาไปหรือว่าดังไปหรือว่า ไม่ดีอะไรหรือว่ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขอโทษนะ เพราะตอนนี้มันดึกมาก ก็คือประมาณ3 ทุ่มแล้วก็คือดึกอะ่ะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้นะ คลิปหน้าจะรีวิวอะไรก็ต้องติดตามนะ ครั้งหน้าอาจจะแจกสกุชชี่เฉพาะใน YouTube จะไม่แจกในเฟซแล้วเพราะปัญหาเยอะ วันนี้ก็จะมาบอกแค่นี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะทำสกุชชี่แช่ตู้เย็นนะ รอดูกันไว้